แจ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอา้วยข้ามดงตาผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะ,ะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้อง o oh อ my god เจ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดกาะกลางไม่มีสะพานทอดเอ่ uh, uh, ผมว่ายนะ้ำไม่เป็น กะกอยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่เข่าวบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความป่าชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำยีสิปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมวยยิ้มยินดีคุณพระช่วยแจ็คช่วด้วย แจ็คมาถึงตะโกนโอเยฟรีสตไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้